เรื่องกระแสสังคมเนาะก็แล้วแต่คนสิมองค่ะ เพราะว่าหลายคนมันก็หลายความคิด แต่ก็อยากให้เห็นใจคนเป็นแม่เนี่ยค่ะ นอกจากลูกตายแล้ว ยังต้องมาตอบคำถามที่แทบสิบ่แม่นคำถามมันเป็นคำด่าซะมากกว่า ให้คิดว่าถ้าเจ้าเป็นแม่คือข่อยเจ้าสิคิดจั่งใด
มันก็สิมีกระแสอีกอันหนึ่งที่ว่าพี่สาวของน้องตรงนี้ล่ะคะแม่
ว่า
เอ่อที่ว่าเอไอ้น้องนอนหลับหรือว่าเพราะว่าตอนแรกน้องหลับเนาะแต่ว่าก็สับสนว่าน้องหลับหรือว่าน้องไม่หลับ
แม่เป็นห่วงน้องสดิ้งหลายค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคนร้ายมันรู้ว่าน้องบ่ได้หลับสิเกิดหยังขึ้นกับสดิ้ง
ค่ะ
ก็เลยตอนแรกแม่ก็เลยต้องบอกว่าน้องหลับจั่งซี้บ่ครับว่าน้องบ่
ค่ะแม่ก็ปล่อยให้ข่าวออกมาว่าน้องหลับตลอด
อืม
เพราะว่าเป็นห่วงความเอ่อความปลอดภัยของลูกน่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคนร้ายมันดูข่าวอยู่ มันรู้ว่าสดิ้งบ่ได้หลับ มันสิคิดจั่งใด
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ